สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งอยู่เลขที่ 165 หมู่ที่ 3 ศูนย์ราชการนาสาร ตำบลนาสาร อำเภอพระพรหม จังหวัดนครศรีธรรมราช มีสถานศึกษาและแหล่งเรียนรู้ประกอบด้วย 1. ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอจำนวน 23 แห่ง 2. ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครศรีธรรมราชจำนวน 1 แห่ง 3. ห้องสมุดประชาชนจำนวน 25 แห่ง ประกอบด้วย ห้องสมุดประชาชนจังหวัดจำนวน 1 แห่ง ห้องสมุดประชาชนอำเภอจำนวน 22 แห่ง ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจำนวน 2 แห่ง 4. ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ตำบลจำนวน 169 แห่ง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช มีบุคลากรในสังกัดทั้งสิ้น 427 คน ประกอบด้วย ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 13 คน ข้าราชการครูจำนวน 43 คน ศึกษานิเทศจำนวน 1 คน บุคลากรทางการศึกษา 38 คจำนวน 17 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 4 คน พนักงานราชการจำนวน 275 คน พนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน 74 คน ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช มีผู้เรียนรวมทั้งสิ้น 14,084 คน แบ่งเป็นผู้เรียนตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 จำนวน 13,945 คน ประกอบด้วย นักศึกษาปกติ 13,644 คน ผู้เรียนคนพิการจำนวน 214 คน ผู้เรียนเด็กเร่ร่อนจำนวน 87 คน และนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จำนวน 440 คน ทิศทางการบริหารในปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครศรีธรรมราช ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ด้วยโมเดล ลิกอโมเดล 5 กลยุทธ์ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้แก่ประชาชนทุกช่วงวัย สร้างโอกาสทางการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ เพื่อมุ่งสู่เมืองคอน นครแห่งการเรียนรู้ ประกอบด้วย L Lifelong Learning ส่งเสริมการเรียนรู้ทุกช่วงวัย สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ให้ชาวนครศรีธรรมราชทุกคน ทุกช่วงวัย มีโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่เหมาะสม ขับเคลื่อนนโยบาย Thailand Zero Dropout ของกระทรวงศึกษาธิการสู่การปฏิบัติ มุ่งเน้นลงพื้นที่สำรวจเด็กและเยาวชน ที่หลุดออกจากระบบการศึกษา เป็นรายตำบลจำนวน 4,092 คน I Innovation การใช้นวัตกรรมการเรียนรู้ สนับสนุนการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ ด้วยการพัฒนาระบบห้องเรียนเสมือนจริง นครศรี Learning เพื่อให้ครูสามารถจัดทำแพลตฟอร์ม การจัดการเรียนรู้ Digital Learning Platform ได้ครบจำนวน 169 ตำบล G Globalization รองรับการเปลี่ยนแปลงของโลก ดำเนินการพลิกโฉมหลักสูตรที่หลากหลาย รองรับการพัฒนาองค์ความรู้ที่ทันสมัย 1. พัฒนาหลักสูตรและเอกสารประกอบการเรียนรายวิชา To be number one ศึกษา 2. ผลักดันให้การนวดเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช O Opportunity สร้างโอกาสทางการเรียนรู้ มุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้แบบ Anywhere Anytime ใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI เป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้และช่วยปฏิบัติงาน R Result Oriented เน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ ด้วยการเน้นผลลัพธ์คุณภาพผู้เรียน มอบนโยบายให้สถานศึกษา จัดกิจกรรมเสริมทักษะผู้เรียนผ่านกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ ค่ายวิชาการ กิจกรรมเสริมสร้างความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ค่ายคุณธรรม จริยธรรมแก่ผู้เรียน ส่งเสริมความรู้คู่คุณธรรม ผ่านการพานักศึกษาไปหาพระ ตามนโยบายจังหวัดนครศรีธรรมราช รณรงค์ให้ผู้เรียนสมัครเข้าเป็นประชาชนจิตอาสา 3. ผลการขับเคลื่อนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 นโยบายข้อ 1 การลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาวิธีการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา มุ่งผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานตำแหน่ง และรองรับการประเมินวิทยาฐานะครูและบุคลากรทางการศึกษา วPA 1. โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้ของครู เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต 2. ประชุมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ตามมาตรฐานตำแหน่ง เพื่อพัฒนาทักษะผู้เรียนของสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ การแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษาให้เป็นรูปธรรม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้สร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง ในการวางแผนการใช้เงินและการเก็บออมเงินให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยเน้นไปที่การประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้การแก้ปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยการสำรวจ กำกับ ควบคุมยอดหนี้ ให้เหลือเงินสุทธิหลังหักชำระหนี้ไม่น้อยกว่าร้อยละ 30 และให้คำปรึกษา แนะนำ การแก้ปัญหาหนี้สินครู การวางแผนการเงิน สินเชื่อ ในการชำระหนี้ โดยมีครูเข้าร่วมโครงการแก้ปัญหาหนี้สินครูจำนวน 2 ราย นโยบายข้อ 2 ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime เรียนฟรีมีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา สถานศึกษาในสังกัด มีการจัดทำแพลตฟอร์ม ห้องเรียนเสมือนจริง สามารถเข้าเรียนรู้เนื้อหา ผ่านแบบทดสอบ ใบงานที่ครูผู้สอนมอบหมาย สามารถโต้ตอบกับครูผู้สอนได้ตลอดเวลา ผ่านอุปกรณ์สมาร์ทโฟน หรือคอมพิวเตอร์ อีกทั้งสามารถตรวจสอบผลการเรียน ปฏิทินการพบกลุ่ม ตารางสอบ และจำนวนชั่วโมงกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช มีระบบคลังสื่อการเรียนรู้แยกเป็นรายวิชา ผู้เรียนสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ตลอดทุกที่ทุกเวลา ครูส่งลิงก์ผ่านช่องทางติดต่อสื่อสารกลุ่มไลน์แชทหรือ Facebook 2. มีการพัฒนาแอปพลิเคชันและนวัตกรรมสำหรับผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอทุ่งสง พัฒนาแอปพลิเคชัน Happy Reading เป็นแอปพลิเคชันอ่านสร้างสุข ปลุกจิตสำนึกคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง ในกลุ่มเป้าหมายผู้เรียน เพื่อเป็นการพัฒนาผู้เรียนให้มีกระบวนการอ่าน สร้างองค์ความรู้ และความคิดนำไปใช้ในการตัดสินใจ แก้ปัญหา และสร้างวิสัยทัศน์ในการดำเนินชีวิต 3. พัฒนาระบบค้นหาระเบียนแสดงผลการเรียน และการตรวจสอบวุฒิการศึกษาออนไลน์ ซึ่งสามารถค้นหาวุฒิการศึกษาในรูปแบบออนไลน์ เพื่อประหยัดเวลา และอำนวยความสะดวกให้แก่นักศึกษาและผู้ปกครองในการคัดสำเนาวุฒิการศึกษา ผลงานเด่นไตรมาส 1 เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2567 ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 จากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและผู้เรียนดังนี้ 1. จัดตั้งโรงครัวจิตอาสา สกรนครศรี ร่วมใจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเมืองคอน ระหว่างวันที่ 19 ถึง 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 เพื่อจัดเตรียมอาหารและแจกจ่ายแก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และรับบริจาคสิ่งของเพื่อมอบให้แก่ผู้ที่ประสบอุทกภัย ในวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 แจกจ่ายอาหารในพื้นที่อำเภอพระพรหมจำนวน 300 กล่อง วันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 แจกจ่ายอาหารจำนวน 800 กล่องในพื้นที่ 2 อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอเฉลิมพระเกียรติจำนวน 400 กล่อง อำเภอพรหมคีรีจำนวน 400 กล่อง วันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ได้แจกจ่ายอาหารจำนวน 700 กล่องในพื้นที่ 2 อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอนพิตำจำนวน 300 กล่อง และอำเภอปากพนังจำนวน 400 กล่อง วันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 แจกจ่ายอาหารในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติเป็นจำนวน 400 กล่อง 2. กิจกรรมซ่อมล้างสกรนครศรีร่วมใจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเมืองคอน ระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช มีการปล่อยขบวนคาราวาน กิจกรรมซ่อมล้างสกรนครศรีเพื่อลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชน ในพื้นที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ในการซ่อมล้างบ้านเรือน และสถานที่ในชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย โดยในวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ครูและบุคลากรในสังกัดจำนวน 60 คน มีการลงพื้นที่ซ่อมล้างในพื้นที่ชุมชนประตูขาว ชุมชนสารีบุตร อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ครูและบุคลากรในสังกัดจำนวน 140 คน ลงพื้นที่ชุมชนวัดศรีทวี ชุมชนท่ามอน และชุมชนสถานีรถไฟ อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช 3. กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ โดยในช่วงไตรมาสที่ 1 มีผู้เรียนสมัครจิตอาสาพระราชทาน ไปแล้วทั้งสิ้นจำนวน 1,538 คน
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช มุ่งมั่น ตั้งใจที่จะดำเนินงานตามนโยบายของภาครัฐ เพื่อลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ลดภาระผู้เรียนและผู้ปกครอง ให้นักศึกษาเรียนดีมีความสุขเพื่อความเป็นเลิศและความมั่นคงของชีวิต